ไร้จุดเริ่ม และจุดจบ จะมีก็เพียง วัฏจักรของสรรพสิ่ง และประสบการณ์ที่หมุนเปลี่ยน เวียนวนอยู่เรื่อยไป สำหรับชีวิต ไม่มีคำว่าสะดุด หยุดนิ่ง หรือสิ้นหวัง เพราะทุกขณะคือสิ่งใหม่ และสดใหม่เสมอ ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังงาน ที่สร้างฉันขึ้นมา และพลังงานนี้เอง ทำให้ฉันมีอำนาจ สร้างสภาวะแวดล้อมต่างๆ ด้วยตัวฉันเอง ฉันยินดีที่รู้ว่า มีอำนาจเหนือใจตน สำหรับใช้ ไปในทางที่ฉันเลือก เมื่อเรา ละอดีตได้ ทุกขณะของชีวิต ก็คือจุดเริ่มต้นใหม่ เวลานี้ เป็นจุดใหม่แห่งการเริ่มต้น สำหรับฉัน ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทุกสิ่งในโลก ของฉัน ล้วนเป็นไปด้วยดี